ตายบ่ก็เอาเออแสดงว่ากินทั่วบ่อยู่โอเคอยู่ ไปแล้วไปแล้วเอาเอ้ยเอา
เอา
เอาอะไรเอา
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่
แม่ยายคันเบ็ดได้เดี๋ยวมาตัก
เอาคันเบ็ด
โอ้มีการวางยาอีกคุณแม่
โอ้
มากักกันไหนวะ
เชื่อมเงี้ยเร็วๆคุณแม่เชื่อมเงี้ยเร็วๆนั่นว่าแล้วกล้องที่มีปัญหา
โอ้ไม่ต้องกัน
ถอยออกจังไหมบ่
เก้าโมงง่ายไหมเดี๋ยวนะครับปนได้หันค่าเจ้าของ
โอ้เก้า
ก็จะไปปน
คอย เฮ้ยคอยจมน้ำแม่นเลยเนาะของแม่ยายนะ
หันไม้ก็เจ้าบ่ว่าก็นั่งได้เด้อบ่ได้ว่ากันครับ
อุ้ย ให้มือเหลียดดวงเดียวเด้อ
อุ้ย
เดี๋ยว
ดวนคุณแม่ดวน
<laughs>
เริ่มกระจายไปเว้ยปลา
พอเงี้ยอ้อมอยู่เด้
เออ
พอเงี้ยอ้อมนี่มันก็กิน เพราะว่า ตอนมองไหนเป็นกลุ่มก็ว่ามันก็เป็นกลุ่ม
เอาแม่
มีสนวัดลุดวัดลุดวัดลุดอยู่เนี่ย เงือดไหล
เอาปากเก่าตัวไหน
เออ
ยายทุนจมอีกแล้วทุนจมอีกแล้วยาย
จะเอาปลา
มันต้องเอาคนมาปลดปลาให้เจ้านำตัวนี้
ฮัลโหลครับ ครับ
<laughs>
กินน้ำเพื่อนหันปลามือเก็บปลาไปกินน้ำเพื่อนเซเว่แล้วพี่น้อง
ก็เสียงดังๆไงเด้อครับเด้อใส่สีข้ามเด้อใจเด้อ
คุ้ม
อาศัยดวงย้ายนี่ละ นี่อย่างอ่ะ
เออเออเออ
อืม
เออ
ยังอ่ะบ้านนี้ ยังอ่ะ มันมันมันขอ
สวัสดีครับ มีคนดูหนึ่งคน ผู้ชมสิเนี่ย ไม่เป่า ขึ้นนิ่งเนี่ยเป่ามันเป็นไปได้อยู่บ่
ผู้ใด บอกฝากเลยนะ เราไปหาซื้อปลากระชังผู้อื่นมาถ่ายรูปเนาะ
เดี๋ยวจะหาลูกเหม็นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว